มี่อยู่หรือเปล่า ปามี่ยังอยู่เนาะ
เออ
ปามี่ยังอยู่ครับ กับใจเกินร้อย แล้วก็แม่เพ็ญนภา ผ่องพันธ์ก็ยังอยู่เด้อ ที่ไม่อยู่คือ แม่บัวตูมครับ ไปอยู่เสียงอีสาน แล้วก็นางเอกปีใหม่เขมิกาไปอยู่นางครับ
ขวัญใจแฟน
เออ ขวัญใจแฟนๆ
หมอปาล์มก็บ่อยู่
หมอปาล์ม
หมอปาล์มก็ไม่อยู่ครับ ไปทำธุรกิจส่วนตัว ขาย 20 อัพอยู่ที่อุบลแม่นบ่
อุบล
อยู่ในเมืองอุบล
ปามี่ ปีใหม่ น้องปีใหม่ไปอยู่กับขวัญใจแอน พระเอกแมนจักรพันธ์นะครับ ส่วนผู้ใดสิอยู่สิไปนะครับ 20 ก็จะรู้แล้วครับ ทั้งพระเอกใหม่ พระเอกเก่า ศิลปินใหม่ แต่เห็นเขาโซโซกันว่าพ่อน้อยมอเตอร์ไซค์ฮ้างสิมาพร้อมในฤดูกาลนี้นะครับ ตอนนี้เข้าอยู่ที่เวิร์กพอยต์หมอลำไอดอลเพิ่นว่า สวัสดีแม่สมจิตครับ
ก็บ่บอก
แม่บุญศิลป์ครับ แม่ติ๋มด้วย รูปหัวใจกับแม่สมควรด้วยนะครับ อยู่หน้าเตาก็รอบ่าวนนท์เพิ่นว่า โอ้ยวะนะ น้องๆ มากินข้าวแล้ว สวัสดีแม่นุภาครับ คิดฮอดแม่ตูม แม่ตูมย้ายไปอยู่เสียงอีสานกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรแล้วนะครับ คืนนี้ซ้อกับบอสอยู่ที่ชลบุรีครับ พี่หนุ่ยบางใหญ่เพิ่นว่า
อุ้ย อย่าตังหลายเด้ออี
อิ่ม อิ่มอะไร
เก็บไว้ก็ได้ อันนี้
นี่ครับ แซ่บนัวคนไม่รัดมาแล้วปึ๊บ แกงกะทิ ฟักใส่หมูครับ มีข้าวเจ้าพร้อมนะครับ น้องๆ มากินข้าวกันแล้วนะ เริ่มมาที่โรงอาหารแล้ว ลงในกลุ่มเนี่ย แซ่บนัวครัวแม่รัฐ
ตัว
ลงคือในกลุ่มแน่
ครึ่งแล้ว สวดมนต์ทุ่มหนึ่งแม่นบ่ รวม 2 ทุ่ม
ถ่ายลงในกลุ่มนะ
ขอบคุณพระเอกแบงค์ราชันครับ แล้วก็แฟนคลับเพิ่นนะครับ
เป็นสปอนเซอร์น้ำ
แปดเพลง
แปดเพลงแล้ว
เออ เก้าเพลงค่ะ
เก้าเพลงแล้วกับ 16 วัน
ก็เป็น 18
18 เพลงแล้ว ป๊าด เปิดวงมื้ออื่นนี่เลยเนาะ บ่าวนนท์ขึ้นร้องเพลงตอนไหนจะได้เตรียมมาลัยถูก ขอบคุณนะครับสำหรับมาลัยหน้าขึ้นฉากแรกครับ บ่าวนนท์ขึ้นฉากแรกเลย เดี๋ยวพระเอกใหม่มาบ่าวนนท์นั่นไงเพิ่นว่า <laughs> ก็คือเนาะแม่ พระเอกใหม่กับบ่าวนนท์นี่ล่ะ ที่มักในศิลปะวัฒนธรรมอีสาน บ่าวนนท์ก็บ่แม่นคนอีสาน เป็นคนที่พิษณุโลกนะครับ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับ บ่าวนนท์เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บ่าวนนท์แม่คือคิดฮอดเด้อ เจอบ่าวนนท์เมื่อเปิดวงตัวจริง บ่าวนนท์หล่อเด้อคักเด้อ โอ้โห แม่เจ้าก็มาย่องข่อยหลายเนาะ ขอบคุณครับ คิดฮอดคือกันแม่ ลูกชายหล่าเจ้าได้เด้อ ปีนี้ขึ้นฉากนำหมู่แล้ว จักอวยหน้าอวยหลังทางใดนะครับ ก็มาเบิ่งมาให้กำลังใจข่อยนำแน่